สวัสดียามบ่ายๆค่ะเพื่อนๆ <coughs> คอยังแหบอยู่ กว่าจะหายได้ หาอมบตังก็ไม่เจอ วันก่อน กินไข่ลวก ก็เผลอไปใส่ซีอิ๊วค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ เขาคงมี สารกันบูดค่ะ ข้างนอกห้องร้อนมากค่ะ เมื่อกี้ออกไป ข้างนอกนะคะ ต้องรีบกลับเข้ามา โทรศัพท์2เครื่อง อะไรนะเขาเรียกอะไร temperature ก็ไม่เท่ากัน แท็บเล็ต27 เครื่องเล็กนี่32ค่ะ <laughs> จะเอาเครื่องไหนแน่ <laughs> หิวก็กินได้แต่ผลไม้ค่ะ มะม่วงเป็นหลัก ข้าวยังกินไม่ได้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็วุ่นอยู่กับมั่วอยู่กับเพลง ข่าวก็ แต่ละช่องก็ พูดวนกันไปวนกันมา เรามี ลูกผมเยอะค่ะ ปลิวเข้าตาอะไรรำคาญค่ะ ต้องเอาผ้ามาผูกไว้
อ้ายเอ้ยบ่มีใจฮักกะเจ้า
แล้วเนาะ
แล้วน้อ เฮาเคยใจโซดีซื้อที่สันป่าตอ
ลืมที่ ที่ซื้อที่สัน ป่าตอง
ง เฮาต่างสัญญา
เฮาต่างสัญ ญา
ฮักร่วมใจปอง
ฮักร่วมใจปอง
อยู่สันป่าตองครองฮักสุขสั
อยู่สันป่าตองครองรักสุขสันต์
นต์ อ้ายเคยอู้คำฝากฮักครั้งแอว
ข้างแอ วปล่อยลอย
ปอยลอย อู้คำหวานสวงบ่ฮู้จักลวงหลอกกั
จากลวง หลอกกัน
น ข้าเจ้า
เจ้า
ฮัก
ฮักจริง
จริง เหนือยิ่งชีวัน
เหนือยิ่งชีวัน บ่หูบ่หันอ้ายนั้นกลับมา ดอกแมงวาย คล้ายดัง หัวใจ อายนา ยามสายลมพริ้วพา แมงวายเลี้ยวทลา ล่องฟ้าสันป่าตอง แมง บ่หันข้าเจ้า ทั้งปวง ข้าเจ้าช้ำสวงที่ฮักอ้ายลวงจากปอง หัวใจ ของอ้ายเคยครองโอ้สันป่าตองมองใจข้าเจ้าเอ๋ย ชุดนี้พี่สาวซื้อมาให้แต่เขาเป็นผ้าฝ้าย แบบเนื้อแน่นๆค่ะ ใส่แล้วรู้สึกร้อนนิดหน่อย อ้ายนา ยามสายลมพริ้วพา แมงลา พริ้วพา ฟ้าสัน ร้องเพลงนี่เผลอคิดอะไรไม่ได้ลืมเนื้อ บ่หันข้าเจ้า ทั้งปวง ข้าเจ้าช้ำสวงที่ฮักอายล้วนจากปอง อ้ายฝากหัวใจ ของอ้ายเคยครองโอ้สันป่าตองมองใจข้าเจ้าเอ๋ย สมัยก่อนนะคะ สันป่าตองนี่ไม่รู้อยู่ไหนค่ะดูเหมือน
สวัสดีตัวฉันตอนอายุ 20 ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาจะช่วยเธอเจอสิ่งที่ใช่
ไกลไกลเวลาฟังเพลงอะค่ะ เพิ่งจะไปมาค่ะ
เชื่อสิ
เพราะว่าตอนนี้มีหลานเขยอยู่
ว่าเธอจะเจอเส้นทางที่เธอเลือก เธอจะเจอกับงานที่ทำให้เติบโต
สันป่าตองค่ะ
เจอกับบริษัทที่เธอเชื่อมั่น ให้เธอได้ก้าวตามสิ่งที่ค้นหา กับงานที่ใช่และชีวิตที่เลือก
แจ็คค่ะ พ่อของน้องบุ๋มบิ๋ม
แค่เพียงหยุดค้นหา ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า
แฟนของแพรวริน
รักนะ ฉันเองตัวเธอในอนาคต
<laughs> เดี๋ยวขอเลือกเพลงก่อนนะคะ
หางานที่ใช่ใช้ชีวิตที่เลือก Jobs DB ดาวน์โหลด
ดวงดอกไม้ เบ่งบานสลน หมู่พมรแม่พึ่งสดใส ดอกพิกุลของพี่ต้นไต ลมพัดไม้ไปสู่บ้าน ดู ฮู้แน่ชัด เข้าสอดส่องฮู้ ว่าสีจมปู ถูกปั๊มเก๊าเน่อ เก๊ามันต๋าย ป๋ายมันเซิง ลำกิ่งเนิง ป๋ายก้นตวยแนว ดอกพิกุล ก็คือดอกแก้ว ก็เป๋นของเปิ้นแล้วเน่อ ถ้าฮ้องคาราโอเกะก็จะฮ้องกู้กับน้องบ่าวค่ะ เก๊าเนิง กิ่งมันบ่ถอน บ่ไหวเกินเฟือน นี่แต่เล่า นะ เมินแล้วบ่ได้ฮ้องเจ้า มีแต่เก๊าไว้วันคลอนเฟือน กิ่งมันแต๊บ่แซ่สะเลือน บ่เหมือนลมเจย รำเพยก็ฉะนั้น อ้าว น้องญิง มีหนิ่งเตี้ยงมั่น บ่เป๋นของเปิ้น คนใดยังเป๋นกระจก แว่นแก้วเงาใส บ่ไหวคลอนเฟือนใจ๋เน่อ ตั๋วปี้น้อยจะขอถาม ต๋ามกำลมเปิ้นมาฟู่อู้ ว่าน้อยมีจู้อยู่บ้านวังสิงห์คำ ฝ่ายตังปู๊นเปิ้นมาใส่ประจ๋ำ บ้านวังสิงห์คำ เปิ้นมั่นก็ไว้แล้ว น้องนางแว่นแก้ว ก็ตกลงแล้ว บ่ใจ้กา เปิ้นจะกิ๋นแขกแต่งก๋านก็วิวาห์ เมื่อใดจาปี้น้อยไปฮู้เว้า
ส่วนใจ๋ยา
บ่สมตั้งเก่า ตี้เขียมเข้าของ เงินทอง
ฝ่ายตังนาย
บ่หมายเกี่ยวข้อง มาละมองต่ำใจ๋เน่อ เมื่อไหร่ลูกจะซื้อคาราโอเกะให้เนี่ย เครื่องคาราโอเกะ มีลำโพงสักหน่อย นี้บ่ละลายลง ก๋านตกลงก็ยังบ่แล้ว จึงเจิญตั๋วปี้มาห้อยแก้ว เพราะใค่ฮู้กำอู้กำจ๋า จึงเจิญน้อยปี้มาปรึกษา จะว่าใดจา ตั๋วน้องก็ใค่ฮู้ ก๋านตี้มาฟู่อู้ จะเอาเป๋นจู๊ กาว่าเอาเป๋นเมีย หรือจะลบล้างลืมลายหายเสีย บ่เอาเป๋นเมีย หรือจะทิ้งเสียแล้ว น้องนางจ๊างแก้ว อยู่เป๋นคู่ เปียงอิง ขอบอกนาย หื้อแน่ใจ๋จริง บ่อำพรางนาน้องเน่อ
บ่จุ
หลอกน้องหื้อหม่นหมองหมาง บ่ล่อลวงพรางแม่นางจ๊างแก้ว ตี้หมายเอาเป๋นเมียนางจ๊างแก้ว หื้อคลาดแคล้วเรื่องกำสีเน แก้วน้องใจ๋ยังบ่แคล้ว บางกำ ปี้ก็กึ๊ดไว้ <laughs> บ่ถนัดกำเมืองเนาะ <laughs> ยังไล่เจ้า หัวป้อนผัวต๋าย
ลูกแม่ญิง
อู้เล่นก็บ่ได้ ลูกป้อจาย ขี้จุก็บ่ไป
หลอนนาย
ต๋ายไปเป๋นไก่ตัง
ปี้น้อย
จะต๋าย เป๋นฟืน อู้บ่ถูกวัน อู้ก็บ่ฟื้น อู้เมื่อคืนตึงบ่ฟื้นเมื่อเจ๊า ก๋านฮักของข้าตึงเจ้า
เปรียบเหมือน
เหล้ากับปาง
ปากกำใด
ปี้ก็ตึง
บ่ใจ๋
จาง
จาก
น้องเอ๋ย เดี๋ยววันหน้าถ้าน้องชายมี จะเชิญมาร้องเพลงคู่กับเรา ดารารับเชิญ
หลอนว่า
แล้วบ่ลักกำจา
น้อง
ขอสัญญากับตั๋วปี้น้อย
บ่ขอ
ฮักใผสักเต้ากึ่งก้อย ขอปี้น้อย ใจ๋ยานี้ก็คนเดียว
คนอื่นน่ะปล่อย
ตึงบ่แลบ่เหลียว
จะขอ
ฮักเดียวใจ๋เดียวก็เท่านั้น โอ้ ลืมเนื้อเลยเหรอ
หลอนว่าน้องจุ
หรือสัปปะลี ขอหื้อฟ้าผ่าหัวป้อผัวต๋าย แม่ญิงตึง ว่าบ่ได้ ลูกป้อจาย ขี้จุบก็แต๊แต๊
กิ๋นก็ยังตึงแก่
เสลี่ยมยำใส่บะเขือจะยำใส่เต้า
คนปี้น้อย
ใจ๋ยา ฮักแต๊ก็ข้าเจ้า ก็ยินดีจิ่มแต๊เน่อ เออเนาะ ตู้เพลงเก่าๆ เนาะ ซื้อตู้เพลงเก่าๆ มาไว้สักตู้ มีขายไหมคะ นิกคาราโอเกะ ถ้ามีเอามาขายให้เราสักตู้นะ เสียงดังมากเลย <laughs> แล้วเราก็ร้องใส่ไมค์ เราร้องในโทรศัพท์นี่ก็ได้ เดี๋ยวจะหาซื้อตู้คาราโอเกะหยอดเหรียญนะคะ <laughs> เสียงดังดี ใครรู้ว่าที่ไหนมีขายบอกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขอต่ออีกสักเพลง อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ อ้าว ฟรี 1 เดือน โอเค เดี๋ยวให้ลูกดูให้
More than ever, we need to come together
US
On the 35th anniversary of We Are the World, we remember what life really is all about.
ตอนนี้เราอยู่เมืองนอกอยู่นะคะ ปี 80 อะไรเงี้ยค่ะ ไลโนล ริชชี่
When we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying.
เออ นี่ใครนะ
Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.
เคนนี่ โรเจอร์
We can't go on pretending day by day that someone
แฟนเราทั้งนั้นนะคะ <laughs> รักทุกคน
We all a part of
ดอนน่า ซัมเมอร์
God's great big family.
ยิ่งแก่ยิ่งสวย
You know, love is all we need.
The world My God. We are the champion. We are the one who make the better day. Who let's forgive it. Then Diana Ross เขาเป็นเพื่อนกับไมเคิล แจ็คสัน อู้
Well, send them your heart, So they know that someone cares and their lives
โชว์คอกเกอร์
will
be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand.
We are the world. We are the children. We are the one who made a better day. So let's start giving.
Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives.
คนนี้เหมือนคน
It's true, we make a better day.
Just you and me.
When you're down and out, and there seems no hope at all.
But if you just believe, there's no way we can fall.
Well, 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 realize,
ตัวแสบ
change can only come when we
stand together as one.
The world. We are the children. We are the one who make a better day. So let's start giving. There's no choice to make it. We the one who make a better day. Just you and me. The world. We are the children. We are the one who make a better day. So let's start giving. There's no choice to make it.
We're saving our own lives. It's true, we make a better
ตายไปกันก็หลายคนแล้วค่ะ นักร้อง นักดารา We are the children. แฟนคลับก็เหมือนกันค่ะ ต่างล้มหายตายจาก Start giving. นักร้องเยอะจริงๆ Just you and me.
All right, let me hear you.
นี่เขาก็ charity ค่ะ การกุศลค่ะ ส่งเงินไปให้ช่วยเหลือเด็กที่แอฟริกาค่ะ We are the one who make a better day, so let's start giving. There's no choice to make it.
Just you and me.
We are the world.
We are the children.
We are
Steven Wonder
To make a brighter day.
เขาตาบอดค่ะ
So let's start giving.
There's a choice
To make it.
We're saving our lives. It's true, we make a brighter day. Just you and me. Yeah. We are the world.
We are the world.
We are the children. We are the ones who make a better day.
So let's start giving.
So let's start giving. There's a choice we're making. Yeah, we're saving our own lives. It's true, we make a better day.
We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. There's no choice to make it. We the one who make a better day. Just you and me.
We are the world. We are the world.
We are the children.
Yes, sir.
We are the ones who make a better
So let's start giving.
โอเคนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ